สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวเด็ด เชื่อก็ไม่ใช่คน วีระซัดทวีพ่อปารีณา บอกไม่รู้ว่าเป็นที่ป่า เพราะตอนซื้อโล่งเตียน กรณีที่นายทวีไกรคุปต์ อดีตรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงคมนาคม บิดาของนางสาวปารีณาไกรคุปต์ สสราชบุรี เขต 3 พรรคพลังประชารัฐ เดินทางมารับทราบข้อกล่าวหา ตามความผิดใน 4 ข้อหากรณีถูกร้องเรียนว่าบุกรุกที่ดินรัฐกว่า 1,000 ไร่ บริเวณหมู่ 9 ตำบลท่าเคย อำเภอสวนผึ้ง จังหวัดราชบุรีโดยให้สัมภาษณ์ไม่รู้ที่ดินผืนดังกล่าวอยู่ในเขตป่า เพราะมีสภาพเตียนโล่ง ไม่มีสภาพเป็นป่าไม้ก็เลยซื้อไว้ กระทั่งเมื่อปี 2563 กรมป่าไม้ได้ออกแถลงข่าวกล่าวหาว่าครอบครองที่ดินในเขตป่า จึงรู้สึกสับสนว่าไม่มีป่าตั้งนานแล้ว เหตุใดไม่จับกุมดำเนินคดีตั้งนานมาแล้ว ล่าสุดนายวีระ สมความคิด เลขาธิการเครือข่ายประชาชนต้านคอร์รัปชัน โพสต์ข้อความแสดงความคิดเห็นกรณีดังกล่าว โดยระบุว่ามีใครเชื่อนายทวีไกรคุปต์บ้าง บอกว่าไม่รู้ว่าที่ดินที่ตัวเองครอบครองอยู่เป็นที่ป่าและที่ป่าสงวนแห่งชาติ แล้วยังบังอาจอวดดีบอกว่างง ตำรวจทำไมเพิ่งมาจับทั้งที่ตนเองครอบครองที่ดินของรัฐมาตั้งนาน ครอบครองที่ดินของรัฐโดยผิดกฎหมายจำนวนพันกว่าไร่ แต่เอาเอกสารสิทธิ์นส.3 มาอ้างเพียง 200 ไร่ แล้วยังทำมึนบอกว่าซื้อต่อมาโดยไม่รู้ว่าเจ้าของเดิมได้นส.3 มาอย่างไร ส่วนการครอบครองที่ดินของรัฐอีก 800 ไร่ ไม่รู้จะแถอย่างไร ก็ไปโยนความผิดให้ตำรวจว่าครอบครองมาตั้งนาน ทำไมจึงเพิ่งมาจับ เอากับมันสิ ใครเชื่อคุณก็ไม่ใช่คนแล้ว ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากมติชน อย่าลืมกดติดตามพร้อมทั้งคอมเมนต์แสดงความคิดเห็น ขอบคุณที่รับชม แล้วเจอกันใหม่ค่ะ